มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา บุคลากร นักเรียนและบุคคลทั่วไป ด้วยการจัดการอาสาสมัครระดับสากล เพื่อให้มีอัตลักษณ์เด่นชัดในด้านความซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่ปัญญา จิตสาธารณะ หรือ I-Wise Integrity Wisdom และ Social Engagement ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของบัณฑิตสงขลานครินทร์ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าพวกเราทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่ภายใต้ปณิธานของสมเด็จพระราชบิดากรมหลวงสงขลานครินทร์ที่ให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งจะทำให้พวกเราทุกคนมีกำลังใจร่วมแรงร่วมใจขับเคลื่อนประเทศชาติและสังคมโลกไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อย่างแท้จริง
ศูนย์อาสาสมัครมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยก็มีเป้าหมายที่สำคัญก็คือการเสริมศักยภาพนะครับพัฒนาศักยภาพนักศึกษาและบุคลากรที่เกี่ยวข้องโดยใช้กระบวนการอาสาสมัครไม่ว่าเรื่องภัยพิบัติต่างๆการช่วยเหลือผู้คนเปราะบางโดยใช้หลักของมาตรฐานอาสาสมัครสากลนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราพัฒนาชุมชนผู้ด้อยโอกาสนะครับผ่านงานของบัณฑิตอาสานะครับและก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญที่จะเชื่อมโยงมหาวิทยาลัยสู่ชุมชนด้วยเชื่อมโยงให้นักวิจัยลงไปช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่นักศึกษาในสงขลานครินทร์นะครับก็จะไปศึกษาเรียนรู้นะครับช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับนอกจากนั้นก็เป็นการจัดกิจกรรมที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับจัดเวทีอบรมนะครับจัดเวทีการเรียนการสอนด้านอาสาสมัครแก่นักศึกษาจัดฝึกอบรมให้กับบุคลากรในด้านการจัดการอาสาสมัครแล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆนะครับซึ่งกิจกรรมที่สำคัญก็คือการจัดมหกรรมจิตอาสานะครับซึ่งก็จะมีการจัดประจำทุกปีมีเป้าหมายที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษานะครับนักเรียนที่สนใจอาสาสมัครชุมชนบุคลากรต่างๆนะครับก็จะมาจัดแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพิ่มเติมความรู้กันแล้วก็จัดนิทรรศการนะครับเพื่อเป็นเวทีที่สำคัญที่จะเชื่อมโยงเครือข่ายศูนย์อาสาสมัครมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราตั้งใจที่จะให้เป็นเวทีสำหรับสังคมที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมและช่วยเหลือร่วมด้วยช่วยกันนะครับโดยศูนย์อาสาสมัครสงขลานครินทร์นะครับ
จากการที่เราได้ประสบการณ์จากมาเป็นบัณฑิตอาสาทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งได้มีการช่วยเหลือบัณฑิตอาสาช่วยเหลือเรานะครับช่วยเหลือเรื่องพัฒนาตัวเองเนี่ยเราก็สามารถเอาสิ่งที่เราได้รับการพัฒนาเนี่ยไปช่วยเหลือชุมชนนะครับทั้งช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางทั้งช่วยเหลือคนยากไร้นะครับทั้งพัฒนาหลายๆอย่างเป็นการส่งต่อให้กับคนอื่นด้วยนะครับเป็นการทำงานที่เราได้รับประสบการณ์ได้รับสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโครงการบัณฑิตอาสาครับ
สำหรับโครงการบัณฑิตอาสาความรู้สึกข้างในมันเกินจะบรรยายนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกผูกพันบัณฑิตอาสาเนี่ยสำหรับบีเนี่ยบัณฑิตอาสาคือครูของบีนะคะ เพราะว่าบีก็เติบโตมาจากการได้เรียนรู้การทำงานของครูอาสาที่เข้ามาเนี่ยค่ะ โครงการบัณฑิตอาสาหรือครูอาสาทำกระบวนการหล่อหลอมรวมสิ่งเหล่านี้ให้สวยงามงดงาม เชื่อมความเป็นชุมชน เชื่อมความเป็นเครือข่ายชุมชน แล้วก็เชื่อมหน่วยงานต่างๆ เข้าด้วยกัน โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยกับชุมชน
ปัจจุบันค่ะบัณฑิตอาสาเป็นตัวจุดประกายในการที่จะเป็นครูสายวิทยาศาสตร์นะคะมาทำงานด้านชุมชนค่ะการจุดประกายของตัวเองการรู้จักตัวเองนะคะปัจจุบันก็ยังสานต่องานด้านจิตอาสาในพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นครูอาสาในพื้นที่ชุมชนริมทางรถไฟอย่างต่อเนื่องตั้งแต่จบบัณฑิตอาสาปีห้าแปดจนถึงปัจจุบันนะคะแล้วก็ยังคงทำงานจิตอาสาด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชายฝั่งหรือว่าพื้นที่ชุมชนนะคะเราทำงานเป็นนักวิจัยชุมชนที่ศูนย์วิจัยภัยพิบัตินะคะด้านน้ำท่วมน้ำแล้งนะคะแล้วก็เอาทักษะการประสานงานด้านชุมชนการพัฒนาโครงการในการนำงานวิจัยไปสู่พื้นที่ชุมชนนะคะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่ชุมชนเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งปัญหาภัยพิบัติต่างๆค่ะอันนี้ก็เป็นทักษะเริ่มต้นจากการเป็นบัณฑิตอาสาค่ะ
หนูได้เข้ามามีบทบาทในการทำงานจิตอาสาตอนม.ปลายค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่หนูได้ทำงานจิตอาสาแล้วก็เข้าใจหลักการทำงานมากขึ้นค่ะ หนูได้ทักษะการเป็นผู้นำมากขึ้น ทักษะทางด้านการทำงาน แล้วก็หนูได้เรียนรู้ได้ศึกษาบริบททางสังคมมากขึ้น และทำให้หนูเข้าใจค่ะว่าแต่ละสังคมก็มีความหลากหลาย เราต้องยอมรับในความหลากหลายนั้นค่ะ ก็ในปัจจุบันหนูก็ยังทำต่อค่ะในเรื่องของการทำงานจิตอาสา ล่าสุดก็คือหนูได้เป็นพี่เลี้ยงในโครงการ PSU Volunteer Leadership ค่ะ ก็เป็นการที่เราได้ส่งเสริมให้เยาวชนในระดับมัธยมปลายค่ะ ได้มีการผลักดันแล้วก็ช่วยกันทำงานจิตอาสามากขึ้น หนูก็ได้เรียนรู้จากการทำงานครั้งนี้ด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่หนูยังทำต่อไป คิดว่าถ้าหนูยังทำต่อหนูน่าจะได้ทักษะอะไรที่เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ค่ะ จะเป็นการดีมากถ้าแบบว่าเยาวชนทุกคนนะคะร่วมกันแล้วก็ช่วยกันคิดเพื่อส่วนรวมเป็นหลักค่ะ แล้วก็ช่วยกันทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เน้นเรื่องการสร้างจิตอาสา สร้างคนดี มีคุณภาพให้กับสังคม มีศูนย์อาสาสมัครมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานเพื่อขับเคลื่อนภารกิจที่สำคัญนี้